ทางลัดที่สุด คือหยุดนิ่ง ต้องไม่มีความกังวลนะ ตรงนี้สำคัญ เราลองวัดตัวเราเองดูนะว่า เราติดอะไรไหม เราลองนึกถึงความยิ่งใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันต์ พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ ที่ท่านไม่ติดอะไรเลย ไม่ติดยากกว่าติดนะ ทุกอนุวินาทีมีคุณค่าต่อการศึกษาวิชาธรรมกาย ถ้าเราได้อารมณ์ที่ไม่ติดอะไรเลย จะง่าย ทางลัดที่สุด คือหยุดกับนิ่งอย่างเดียว เราต้องทิ้งอารมณ์ทุกอย่าง บางคนมานั่งธรรมะ ก่อนบวชก็แสวงหาอะไรต่างๆ มีรถ มีบ้าน ก็ยังไม่ใช่ แต่ตอนนี้พบแล้ว เพราะได้อารมณ์ความสุขจากภายใน